ครับผมแล้วก็การรีวิวของเรานะครับ จะธรรมดาไม่ได้มาใช้งานบน Porsche Cayman เก้าแปดเจ็ด PDK ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดโหมดสปอร์ตครับ
ค่ะ
เปิดโหมดสปอร์ตเลยนะครับ วิ่งในความเร็วประมาณ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาดูกันว่ามันจะนิ่งหรือเปล่านะครับ อาจจะเสียวนิดนึงนะครับ
เสี่ยวจ้า
ตอนนี้เรามากับน้องบาสนะครับ นี่คือแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ น้องบาสจะเป็นคนถือกล้องนะครับ
กลัวทุกคน ค่ะ
นี่นี่นิ่งมากเลยนะ นิ่งมาก อ่าลองดูภาพไปแล้วกันนะครับ ว่านิ่งแค่ไหน อันนี้เป็นความเร็วปกตินะครับ ยังไม่ได้ขึ้นโทเวนะครับ เป๋าตังค์ไม่ได้เอามาครับน้องบาสครับน้องบาส
เอาเฮียเอาเฮีย เฮียแป๊บนึงเฮ้ยแป๊บนึงมีตังค์ป่ะวะ
<laughs> มีปะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงกี่บาทอะ
ไม่ได้แกล้งนะฮะ สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดดีนะให้เหรียญน้องบาสไว้ อันนี้ตลกอะขับพอนะล้วงกระเป๋าตังค์ เขารู้กันหมดเลยว่ายืมรถคนอื่นมานะ ขับมา เฮ้ยไม่ใช่ มันเป็นการ acting acting acting
นี่ กล้องอยู่อย่างนี้นะครับ
ต้องอยู่อืม
นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขับด้วยความเร็วประมาณ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรา
เสี่ยว
ปรับนะครับไปที่ โหมดสปอร์ตนะครับ
แป๊บนึงนะขอเอาอันนี้เช็คในนี้ก่อน
โอเคนะครับ เราเปิดโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแบบ แบบพุ่งออกไปเลยนะครับ
ไอ้เหี้ย โอ๊ยมองไม่เห็น
พร้อมยัง
แป๊บแป๊บแป๊บขอดูก่อน มันเห็นกระจกปะวะ อ๋อเห็นโอเคได้ละ
พร้อมยัง อ๋อให้มันตรงนะ ห้า สี่
พี่กรณ์รถมันเยอะนะเว้ย
สาม สอง
พอแล้ว พี่กรณ์เสียว
นี่มันแค่ร้อยเดียวเองบาสจะเสียวอะไร
โอ๊ยโอ๊ย
จับไว้ดีๆ
โอ๊ย เฮ้ยมันไม่ควรมาซิ่งตรงนี้ป้า
อะไรวะทำไมอ่ะ นี่โทเวไง
มันวิ่งเร็วไอ้โห
ไป ขอทางหน่อยครับพี่
โอ๊ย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 พี่กรณ์
ดูความนิ่งนะครับว่า
พี่กรณ์พอแล้ว
อยู่บนโทเวแล้วเป็นยังไงตอนนี้ร้อยหกสิบนะครับร้อยเจ็ดสิบ
พี่กรณ์ไม่เอาบัดกลัว พี่กรณ์ เสียวใจ
อะไรวะ
ไม่เอาพี่กรณ์บัดกลัวบัดท่องนะโมตัสสะอยู่แล้วเนี่ย
ร้องทำไมไม่ต้องร้อง
เฮ้ยพี่กรณ์กลัวจริงๆกลัวจริงๆพี่กรณ์พอแล้วไม่เอา
ไม่ร้องไม่ต้องร้องมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย อ่ะดูดูครับดู
พี่พี่กรณ์จะร้องไห้แล้วอะ
อย่าร้อง
พี่กรณ์ไม่เอาแล้วว่า
อันนี้ประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบแล้ว
สองพอสองร้อยพอ พอ ไอ้ เสียว เสียวไม่เอาแล้ว
บ้า
พี่กรณ์นั่งเป็นหมากระดิกขาแล้วเนี่ย โอ๊ยกล้องก็ต้องถือตัวก็เก่งเหี้ย โอ๊ยน้ำตาจะไหล
บ้านเป็นอะไร
พี่กรณ์ไม่ได้ acting นะกลัวจริงๆอะ
โอเค เอาหยิบออกมาหยิบออกมาถ่ายหน้าตัวเองบ้าง เซลฟี่บ้างเซลฟี่
เซลไม่เป็นแล้ว โอ๊ย
คือ คือน้องบาสเป็นอะไรลูก
พี่กรณ์มันกลัวตั้งแต่รถชนนะ
อ้าวเหรอ
เออ
ครับแล้วก็เมื่อกี้เราได้ทดสอบไป ในระดับหนึ่งแล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดโหมดสปอร์ตนะครับเป็นโหมดธรรมดาแบบเดิมๆเลยแล้วก็วางกล้องไว้กับตัวรถนะครับซึ่งภาพที่เราได้ดูเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันมีช็อตที่รถสะเทือนเพราะว่าโหมันวิ่งด้วยความเร็วแล้วก็วิ่งบนทางด่วนซึ่งมีข้อต่อของถนนอยู่นะครับ
แล้วมือบานไม่นิ่งเลย
ใช่แล้วแล้วเราเราจับแล้วเราเอาวางไว้กับรถนะครับซึ่งทำให้มันได้รับแรงสั่นสะเทือนจากรถโดยตรงนะครับคราวนี้เรามาลองดูในแบบที่ชีวิตจริงเราใช้งานกันก็คือเราถือไว้ในรถนะครับเราใช้น้องบาสถือแล้วก็ถ่ายสดๆบนถนนนะฮะหันไป
พี่กรณ์มองทางดีๆนะเว้ย
เออ
โอ้ยพี่กรณ์มันไม่ไหวว่ะ รถมันเยอะมากอะดูดีแล้วทางโค้งด้วยอะ
บาส รถมันทำมาให้ขับเร็ว
ไม่เอาเนี่ยแล้วเดี๋ยวคนเขาก็จะหาว่าเราไปแบบกวนตีนรถเขาเงี้ย
คุณตีไรนี่มารีวิวของ
เขาไม่รู้กับเราไง
ไม่ นี่มันแค่ร้อยเดียวเองนะ
ก็นั่นแหละเนี่ยแล้วมันทางโค้งเราอย่าไปแซงทางโค้งเลยพี่กรณ์
เอา
ไอ้
ดูดูความนิ่งนะ
โอ้ พี่กรณ์ พี่กรณ์จะร้องไห้แล้วว่ะ
อย่าร้องบาสเป็นอะไรเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยเออ
อย่าระวัง เฮ้ย ไอ้เหี้ยยัดแม่ โอ๊ย
บาสเป็นไรเนี่ย หลอนอะไรมาเนี่ยฮะ
ก็บอกว่ารถชนแล้วมันกลัว
เอามาหันมาเดี๋ยวถ่ายถ่ายทำแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะเราได้ทดสอบมากัน
แต่
ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าชอบหรือเปล่านะครับสำหรับ Osmo Mobile คงยังไม่มีใครทดสอบแบบนี้แน่ๆนะครับที่เอามาใช้ในการสั่นสะเทือนที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ารถตัว Porsche Cayman ตัวนี้นะครับตอนที่เราเปิดโหมดสปอร์ตเนี่ยตัวโช้คมันจะแข็งขึ้นนะครับแล้วรถมันจะต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ความนุ่มนวลในการขับหายไปนะครับซึ่งมันทำให้กล้องที่ใช้หรือว่า gimbal ที่ใช้เนี่ยต้องทำงานหนักแน่นอนนะครับแต่ว่าภาพที่ได้มาลองดูนะครับที่น้องบาสถือถือถ่ายไปด้วยแล้วก็ ขับรถแบบด้วยความเร็วประมาณไม่ได้เยอะมากนะครับ ประมาณไม่ถึง สองร้อย ดี เพราะว่ารถมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลองสังเกตลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบ Osmo Mobile นะครับ ติดต่อไปได้เลยนะครับ ที่ร้าน เค อาร์ ซี Shop นั่นเองนะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่กิที่เอามาให้เราได้ทดสอบเอามาได้ลองเล่นนะครับผม เค อาร์ ซี Shop พระรามห้านะครับ ก็ Facebook ของ เค อาร์ ซี เข้าไปได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ยังไงก่อนลาไปก่อนนะครับ น้องบาสจะร้องไห้แล้วครับดูนะฮะ หน้าอย่างนี้เสียเลยนะครับ เป็นไรครับ
ไม่ไหว
สัมภาษณ์นิดนึง
ไม่ไหวอ่ะ
ยังไงอ่ะเป็นยังไงความรู้สึก feeling
ไม่ รู้สึกรู้สึกว่ามันแบบกลัวตายอ่ะ
อืม
<laughs> แต่ว่ากล้องดีจริงนะคะทุกคนคือถืออ่ะมาถือไปแล้วก็ดูไปด้วยไงแบบเออ work อ่ะ
กลัวห้าไหนอ่ะ
กลัวมากน้ำตาจะไหล
คือไม่มั่นใจเลย
จีจีไม่มั่นใจ
<laughs> โอเคครับผม
<laughs> เออ